สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงเปิดอาคารสธซึ่งเป็นอาคารสูง สิบแปด ชั้น เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานนามอาคารภายใต้โครงการกองทุนสธเพื่อผู้สูงวัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และเพื่อเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ต้นแบบ การดูแลผู้สูงวัยแบบบูรณาการครบวงจร ป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพในผู้สูงวัย รวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจิตใจ เป็นแหล่งให้ความรู้แก่ผู้สูงวัย และผู้ดูแลอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์การวิจัยที่ครอบคลุมศาสตร์ด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงวัย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สายลมแห่งพระกรุณาส่วนที่หนึ่ง นิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ส่วนที่สอง นิทรรศการแปดคลินิกการรักษาดูแลผู้ป่วยสูงวัย ได้แก่คลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี คลินิกวัยทอง คลินิกทันตกรรมผู้สูงอายุ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ ศูนย์ประสาทศาสตร์ ศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม ศูนย์ฝึกสมองและศูนย์ฝึกอบรม และดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง ศูนย์ที่สาม วิดีทัศน์แสดงโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ได้แก่โครงการตรวจคัดกรองสุขภาพตาผู้สูงอายุ โครงการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุก โสตศอนาสิกในผู้สูงอายุ โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อ นิวโมคอคคัส ด้วยวัคซีนชนิด พี วี ซี ยี่สิบ แก่ผู้สูงวัย โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคไข้หวัดใหญ่แก่ผู้สูงวัย โครงการคัดกรองภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงวัย โครงการออกกำลังเพื่อป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย และโครงการยิมอัจฉริยะเพื่อสุขภาวะกล้ามเนื้อในผู้สูงวัย จากนั้นทอดพระเนตรศูนย์ออกกำลังกายอัจฉริยะผู้สูงวัย และศูนย์ออกกำลังกายผู้สูงวัย เพื่อการรักษาและฟื้นฟูด้วยกีฬา เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและฝึกการทรงตัว เพื่อป้องกันการหกล้ม รวมถึงกระตุ้นสมองอารมณ์ และส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การขับร้องเพลงประสานเสียงเธอคือสายลม จากแพทย์พยาบาลและบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และการสาธิตประกอบอาหารสำหรับผู้สูงวัย มีนักโภชนาการแนะนำการจัดอาหารเน้นสารอาหารครบถ้วน รสชาติไม่จัด ปรับให้เหมาะสมกับโรคประจำตัว ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางโครงสร้างประชากร และส่งผลกระทบต่อทุกมิติของสังคมไทย ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองวิถีชีวิต รวมถึงนโยบายด้านสาธารณสุข การที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้สังคมไทยต้องเร่งปรับตัว เพื่อรองรับความต้องการด้านการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย การก่อสร้างอาคารสธจึงเป็นอีกก้าวสำคัญที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มุ่งมั่นดำเนินการเพื่อเป็นศูนย์การดูแลผู้สูงวัยแบบบูรณาการภายใต้การทำงานร่วมกันของทีมสหสาขาวิชาชีพช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุไทยให้ดีขึ้นและขยายผลไปสู่การพัฒนาระบบสาธารณสุขของไทยให้ดียิ่งขึ้นไป เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สงครามเหลืองทองคำประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชัยพงษ์จัญญากุลกรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์และรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์นฤพลคำพาคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำนางสาวพรพิรุณชาวสวนงามผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกสัตวแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิชาพยาธิจุลชีววิทยาทางสัตวแพทย์ณวิทยาลัยทางการแพทย์สัตวแพทย์และวิทยาศาสตร์ชีวภาพมหาวิทยาลัยกลาสโกว์สหราชอาณาจักร